วัวเดียวที่ว่าเผื่อใจแตกไปหาลูกค้าในได้มั้งอะ
ทำงานของที่นี่มาประมาณ 20 ปีครับ ทางด้านขายสายตอนนอกเกี่ยวกับเคเบิลใยแก้ว เราได้ต่อยอดให้น้องๆ ซึ่งเขาอาจจะทราบเฉพาะทฤษฎี แต่ว่าของจริงเนี่ย อุปกรณ์เหล่านี้คงจะไม่มีหน่วยงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโทรคม หรือว่าเคเบิลใยแก้วซื้อมาใช้งานกัน เพราะฉะนั้นครั้งนี้รู้สึกว่าเราได้ให้น้องๆเนี่ยได้มีความเข้าใจเห็นของจริง เด็กรุ่นใหม่ก็ต้องไปกับเทคโนโลยีจริงๆเลย เจเนอเรชันใหม่ที่ต้องเป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไป
คือดีใจน้องๆก็ได้รับความรู้เนี่ยนะเรื่องเนี้ยเพราะว่ายากโอกาสยากนะครับที่ว่าจะได้รู้ว่าไฟเบอร์ออปติกนี่มาจากไหนทำงานยังไง
ก็ได้แบ่งปันความรู้ น้องๆจะได้มีความรู้เพิ่ม
สามารถเอาความรู้นี้ไปปฏิบัติจริงได้ครับ ขอขอบคุณพวกพี่ๆที่มาให้ความรู้ที่นี่ครับ
เราเป็นหน่วยงานที่อยู่ด้านนี้อยู่แล้ว ควรจะที่จะ ทำอะไรให้กับพื้นที่ภูมิใจ ที่จะช่วยให้ พัฒนาอำเภอหรือจังหวัด หรือว่าบริเวณที่สคแต่ละสคแคทตั้งอยู่เนี่ยฮะจะได้ช่วยกันดูแล สาธารณูปโภคอย่างหนึ่ง ของประเทศเรานะครับ
คนของ CAT คนของสังคม สำนึกรับผิดชอบด้วยหัวใจ สร้างสังคมไทยยั่งยืน มีส่วนร่วมพัฒนาและเติบโตไปด้วยกัน